สวัสดีครับ nano ok fish world นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับก็ เป็นคลิปนั่งคุยกับน้าโนนะครับ ก็เลี้ยงปลาง่ายๆสไตล์น้าโนกันนะครับ ก็ไม่ได้มาพบปะกันแบบเนี้ยนานนะครับ หลายอาทิตย์นะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยสบายนะ อืม ก็ ช่วงนี้อยู่ช่วงพักฟื้นนะครับ ก็พอเริ่มมีแรงเริ่มอะไรขึ้นมาก็ มาทำคลิปกันต่อนะครับ ก็เริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็มาทำคลิปกันต่อแล้วหลายคน ก็เป็นห่วงเข้ามาผมก็ขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณด้วยนะครับ ก็คือ คนเรามันแก่แล้วนะ ไอ้โรคภัยไข้เจ็บก็มีกันบ้างนะครับ มีกันบ้างนะครับ ก็ ยังไงก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมก็ไม่อยากให้ในช่องนะ ก็ไม่อยากให้ใครเจ็บไข้ได้ป่วยกันนะ ก็ถือว่า ให้นี่กันแล้วกัน แข็งแรงแข็งแรงกันทุกคนแล้วกันนะครับ อโรคยาปรบาลาภานะ การไม่มีโรคเป็นลาภมาประเสริฐนะ ผมพูดผิดพูดถูกก็ไม่รู้นะ แต่ก็ นะครับ เพื่อนในช่องให้แข็งแรงกันแล้วกันนะครับ ก็ติดตามช่องกันไปนะครับ วันนี้ก็เลย ไม่รู้ว่าจะมา ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะมานั่งคุยเรื่องอะไรนะครับ มันก็ยังตื้อๆอยู่ ผมกินยาอยู่ผมก็ตื้อๆนะครับ ก็พอดี อ่า คือไม่ใช่พอดีหรอก คือมันก็จะมีคอมเมนต์เยอะนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ขอบคุณมากนะ ที่คอมเมนต์เข้ามากันนะครับ ตอบได้มั่งไม่ได้มั่งก็อย่าว่ากันนะครับ ตอบได้มั่งไม่ได้มั่ง อย่าว่ากัน เพราะว่าบางที ผมก็ไม่รู้ซะทุกเรื่องนะครับ ไม่รู้ไปหมด เพราะฉะนั้น อะไรที่รู้ผมก็จะตอบไปเท่าที่รู้ เพราะว่าบางอย่างเราเลี้ยงปลาแบบภูทรนะ ผมไม่ได้เลี้ยงปลาแบบ นะ ในเมืองมันก็ จะพูดยังไงอะเราเลี้ยงบ้านๆอะเพราะฉะนั้นความรู้เรามันก็พูดง่ายๆพื้นๆเราต้องยอมรับก่อนว่า เราเลี้ยงปลากันพื้นๆผมเป็นคนเลี้ยงปลาแบบพื้นๆเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ ปลากินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ในที่ง่ายๆ แล้วก็ <coughs> แต่เวลามันจะตายอ่ะเราก็พยายามเต็มที่ หมายถึงว่าเวลามันเป็นโรคเราก็พยายามรักษามันเต็มที่ แต่ก็รักษาโดยสไตล์ที่ว่าเราเรียนรู้มา ไม่ได้ถึงขนาดไปหาหมอ โรงพยาบาลปลาหรืออะไรอย่างนั้น เพราะว่านะ มันก็เอาแค่พอสมควรเท่าที่เรา จะทำได้นะ วันนี้ หัวข้อจริงๆอ่ะมันหลายหัวข้อนะครับ ก็ อ่าผมจะเลือกคุยอย่างนี้ดีกว่านะครับ หลายคนยังไม่รู้นะครับ หลายคนดูน้ำไม่เป็นนะครับ เขาเรียกน้ำเป็นน้ำตาย เออ ดูให้เป็น อันไหนน้ำเป็น อันไหนน้ำตายนะ อันนี้สำคัญเพราะว่า อ่า ผมไม่รู้คือมัน ไอไอการเรียนรู้เนี่ย ไอเรื่องน้ำเนี่ย มันมันสืบทอดกันมานาน คือหมายถึงผมก็ไป ไปคุกคีตีโมงสมัยย้อนกลับไป ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน นะ ระบบเครื่องกรองมันไม่ค่อยมีนะครับ แล้วบ่อปลามันก็ไม่ได้เป็นฟาร์มแบบนี้ นะ เป็นบ่อปลาใช้เลี้ยงส่วนใหญ่เลยที่ผมเข้าไปเนี่ย ขนาดเขามีปลาเยอะๆ มีปลาส่งร้านแถวสวนจตุจักรเขายังเลี้ยงกันในรองรองแบบ เขาเรียกรองรองรองส้วมอ่ะอ่างส้วมอ่ะนะครับแล้วแต่คนมีที่เยอะก็จะ ขนาดใหญ่หน่อยที่น้อยก็ ใช้ขนาดเล็กหน่อยนะครับก็เลี้ยงกันมาได้นะครับแล้วก็ มันก็เลยกลายเป็นว่าแล้วออกซิเจนสมัยก่อนมันไม่เหมือนปัจจุบันนะครับมันจะเป็นตัวพลาสติก นะครับสองแม่ปั๊มแต่ว่า มันก็ไม่ได้มีความแรงอะไรเพราะฉะนั้นมันต้องเฉลี่ยกัน นอกจากเป็นปลาที่คุณรักจริงๆคุณยังจะใส่มันตัวหนึ่งเลย นะตัวหนึ่งสองหัวเลยที่มันค่อนข้างซื้อมาใหม่มันก็จะแรงหน่อยนะครับซื้อมาใช้สักพักมันก็จะอ่อนแรง นะครับบางทีลูกยางแตกมั่งอะไรมั่งก็อันเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของว่าการดูน้ำนะครับถามว่าทำไมมันไปเกี่ยวที่อะไรกับออกซิเจนเออมันเกี่ยวนะเออบางทีโทษด้วยนะคำหยาบอืม คือมันเกี่ยวนะเพราะว่า น้ำเนี่ยเป็นเป็นตัวบอกเลยว่า ปลามันจะอยู่ได้ไม่ได้และจำนวนปลาในอ่างที่คุณเลี้ยงเนี่ย มันแน่นไปไหมถ้าแน่นปุ๊บเนี่ยออกถึงจะมาเสริมไงออกเนี่ยมันเป็นตัวเสริม นะสมัยก่อนพวกผมเลี้ยงกันเนี่ยยุคเด็กๆโอ้โหบอกตรง แค่มีปลาคุณไปหาซื้อปลามันก็ยากแล้ว เออหาซื้อปลามาเลี้ยงเนี่ยเก็บตังค์ซื้อปลามันก็ยากแล้วนะแล้วจะไปซื้อออกอีกจะไปซื้ออุปกรณ์อีกมันมันยากใหญ่นะครับออกสมัยก่อนนะผมจำไม่ผิดนะ ตัวเล็กๆหัวเดียวปั๊มเดียวประมาณหกสิบบาท นะครับ หกสิบบาทถ้าเป็นตัวใหญ่สองปั๊มยี่ห้อดีๆก็จะเป็นตัวสีเขียวๆถ้าคนรุ่นเก่าจะรู้จักเลยมันเป็นตัวพลาสติกสีเขียวๆสองแม่ปั๊มจะทนหน่อยก็ตัวร้อยยี่สิบ นะครับแล้วหลังๆของจีนมันเข้ามาก็จะถูกลงมาเลยอันนั้นจะถูกเลยนะ <coughs> มา เรามาคุยกันต่อเรื่องน้ำนะคราวนี้น้ำถามว่าจะดูไงนะน้ำเป็นน้ำตายมันดูยังไงนะครับคือน้ำเป็นเนี่ยนะผมบอกก่อน เวลาคุณเปลี่ยนน้ำใหม่ๆ อ่าคุณฟังผมไม่ดีนะอันเนี้ย คุยก่อนนะมันเป็นความรู้ของผมที่แบบว่าผมคิดมาเองรู้เองเรียนรู้กันมาเองเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้ไปอ้างอิงจาก YouTube หรือว่าไม่ได้ไปอ้างอิงจากอ่า Google Google อะไรแล้วแต่มันเป็น มันเป็นอะไรที่เราครูพักรักจำกันมาเพราะฉะนั้นถ้าผมพูดอะไรแล้วมันรู้สึกว่าผิดไม่ใช่ผมก็ขอโทษด้วยนะแล้วมาด่าผมอยู่คนเดียวเออนะประมาณนี้ คือน้ำน้ำที่เราเราเรียกน้ำเป็นเนี่ยคือ คุณสังเกตตอนเราเปลี่ยนน้ำใหม่ๆนะครับ น้ำเนี่ยต่อให้มันใสยังไงช่วงที่คุณเปลี่ยนน้ำใหม่มันจะมีสีของมัน นะสีมันจะออกแบบขุ่นๆนะครับถึงต่อให้มันเป็นน้ำประปาใสเนี่ย ขุ่นออกสีฟ้าฟ้าเออคุณสังเกตดีๆนะสีจะไม่เหมือนกัน กับน้ำที่คุณใช้ไประยะเวลาหนึ่งมันจะคนละสี นะครับ น้ำที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบแปด นี่นี่นี่มันเป็นที่มาของคำว่าทำไมต้องเปลี่ยนน้ำ สามส่วน เหลือของเก่าไว้บ้างเพื่อเพื่อจะเลี้ยงเลี้ยงน้ำเขาเรียกเลี้ยงน้ำ เพื่อจะเลี้ยงน้ำเก่าไว้ด้วยแล้วน้ำใหม่ผสมมันถึงจะเป็นน้ำเป็น อ่ะ แล้วน้ำที่มันตายเป็นไง ก็คือน้ำที่มันหมดสภาพน้ำแล้วอ่ะเออคืออันนั้นเดี๋ยวคุยคุยกันอีกทีเดี๋ยวมันจะยาวนะเอาน้ำเป็นก่อนน้ำเป็นคุณก็ เปลี่ยนน้ำใหม่พอเปลี่ยนน้ำใหม่ปุ๊บยังไม่เรียกว่าน้ำเป็นนะครับมันเป็นน้ำใหม่เพราะฉะนั้นมันจะมีคลอรีนมีอะไรเยอะแยะอยู่ในนั้นปุ๊บพอคุณใส่เข้าไปปุ๊บ คุณอย่าลืมนะคนเราเนี่ยมันก็อยู่ได้เชื้อโรคก็ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีเสมอไปนะครับหรือว่าจุลินทรีย์บางตัวมันก็มีความสำคัญต่อปลาต่อคนเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น พอน้ำประปาลงไปคลอรีนลงไปมันก็จะไปฆ่าทั้งหมดเกือบทั้งหมดนะครับไอตัวที่ไม่ดีก็ตายด้วยไอตัวที่ดีก็ตายด้วยเพราะฉะนั้นไอช่วงที่คุณเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับประมาณเจ็ดวันแรกคุณสังเกตให้ดี นะครับ สองสาม วันแรกเนี่ยสีน้ำยังเป็นสีสว่างนะสีสว่างออกขาวฟ้าฟ้าขุ่นๆนะครับ แล้วอยู่ไปสักพักหนึ่ง ประมาณเจ็ดวันถึงสิบห้าวันน้ำคุณจะเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีขาวใส นะเป็นสีขาวใสหลายคนจะเข้าใจว่าอ๋อมันก็ผ่านกรองไงนะไม่ใช่ ผมบอกเลยไม่ใช่นะครับ คือจากน้ำจากน้ำที่เราใส่เข้าไปใหม่เนี่ยนะครับผมกำลังจะบอกว่าตอนนั้นน่ะมันไม่คือไม่ได้เรียกว่าน้ำเป็น มันเรียกว่าน้ำใหม่พอใส่น้ำใหม่เข้าไปปุ๊บจุลินทรีย์มันตายหมดเลยทั้งตัวดีและตัวไม่ดีก็ถ้าไม่ตายมันก็อ่อนแอลงไปตาม ที่มันโดนยาฆ่าเชื้อ พอ ผ่านสิบวันสิบห้าวันทุกอย่างมันเริ่มก่อเกิดขึ้นมาใหม่นะครับจุลินทรีย์ตัวตัวดีตัวตัวเลวมันก็จะขึ้นมาไล่ๆกันนะครับคราวนี้มันต้องหาความ balance ให้เจอ นะครับถามว่าไอ้ตัวจุลินทรีย์พวกนี้หรือตัวปรสิตหรือตัวอะไรแล้วแต่เชื้อโรคพวกนี้มันมาไงก็มาจากขี้ปลาความหมักหมม นะครับแล้วน้ำมันหมุนเวียนอยู่แบบนั้นนะครับ คราวนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าขี้ปลาลงลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย จุลินทรีย์ตัวดีมันมากินมันมาสลายเนี่ยทันไหม ถ้าทันกัน น้ำนั้นยังเป็นน้ำเป็นอยู่นั่นนะถึงจะเรียกน้ำเป็นแล้ว นะครับเท่าที่ผมเรียนรู้มามันเป็นอย่างนั้นนะอันนั้นนะเรียกน้ำเป็น เออแล้วถามว่าอ้าวแล้วน้ำตายเป็นไง คือน้ำเป็นเนี่ยคุณจะสังเกตจากน้ำหนึ่ง ปลาสองปลาเนี่ยจะรู้สึก alert มากเลย คุณเปลี่ยนน้ำเข้าไปใหม่ๆเนี่ยปลามันวิ่งจริง มันวิ่งดูรู้สึกร่าเริงสดใสจริงคุณรู้เหรอว่ามันมัน คือปลาได้น้ำใหม่เนี่ยมันเรื่องปกติคือมัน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 รู้สึก alert ขึ้นแต่ปลาที่ซึมมันก็มี นะเพราะฉะนั้น ถามว่าเราดูจากไหนปัจจัยมันคือปลาที่ได้น้ำใหม่เข้าไปมันจะรู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับแต่ ภายในระยะเวลาเจ็ดวันให้หลังเนี่ยมันจะจะ เขาเรียกอะไรอ่ะพอน้ำมันเริ่มเป็นน้ำเป็นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ปลาจะตัวใหญ่ได้ปลาจะขยายไซส์ได้ปลาจะกินอาหารได้มากขึ้นนะครับปลาจะ พูดง่ายๆปลาจะชอบน้ำช่วงนั้นมากหลังจากเจ็ดวันไปแล้วหลังจากสามวันเจ็ดวันไปแล้วมันเริ่มเป็นน้ำเป็นเต็มที่แล้วน้ำเนี่ยเป็นน้ำเป็น ปลาจะกินเยอะแล้วก็พูดง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายเลยมันโตเร็วเลยตรงนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะนะครับมันจะโตเร็วมากนะครับ ปุ๊บ พอคุณทิ้งไว้ประมาณถ้าตู้คุณมีกองทิ้งไว้สิบห้าวันเดือนหนึ่งปุ๊บมันเริ่มหมักหมมมันอยู่ที่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าคุณ บริหารเรื่องขี้เรื่องอะไรเนี่ยขี้ปลาเนี่ยเอาคุยกันง่ายๆได้เข้าใจง่ายๆเนี่ย นะ มันโอเคไหมนะครับถ้ามันไม่โอเค กองคุณไม่สะอาดหรือกองคุณมีจุลินทรีย์ตัวดีที่คอยฆ่าเชื้อไอตัวตัวร้ายเนี่ย ไม่ทันขี้ปลาตัวนั้นน่ะมันก็จะกลายเป็นเชื้อโรคทันที นะครับมันจะกลายเป็นเชื้อโรคทันทีนะครับแล้วปล่อยน้ำออกมานะครับ คุณเห็นว่าน้ำมันใสจริงนะครับแต่จะใสสีมันจะมันจะแบบ ใสแต่ว่า คุณสังเกตเลยมันจะใสแบบใสแบบทะมึนทะมึนอะใสแบบใสเกินอะใสแบบใสแบบ ผมจะเรียกไงใสเหมือนแก้วอะ เออถ้าอย่างนั้นอะไม่ดีเริ่มไม่ดีแล้ว แต่ถ้าจะทำถามว่าอ้าวก็มันยังใสอยู่นี่ไม่ขุ่นนี่นะแล้วผมจะเปลี่ยนทำไม เออมันไม่ใช่คุณต้องกะเวลาให้ถูกแล้วคุณต้องดูน้ำให้เป็นถ้าว่าน้ำมันยังอยู่ในอย่างที่ผมเคยบอกหลายครั้ง น้ำมันจะมีสีของมันนะมันจะขุ่นๆอยู่นะครับถ้าอยู่ในบ่อมันก็จะเขียวๆนะครับมันจะเขียวๆมันจะไม่ใสแจ๋วเหมือนแบบเหมือนน้ำแบบ น้ำกินเงี้ยไม่ใช่ เออสีถ้าถ้าน้ำเสียแล้วมันจะสีเหมือนน้ำกินเลยมันจะใสแบบใสปิ้ง อย่างนั้นนะไม่ดีแล้ว คุณดูนะมันจะไม่ดีแล้วถามว่าเอาทำไมน้ำใสไม่ดีไงนะ น้ำมันเป็นน้ำตายแล้ว คือปลาเนี่ยอยู่มาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยน้ำพวกเนี้ยพูดง่ายๆแร่ธงแร่ธาตุอะไรมันไม่มีแล้ว ปลามันก็เหมือนคนนะต้องการเหมือนกันนะแร่ธาตุพวกน้ำใหม่ๆเข้าไป นะครับจุลินทรีย์ตัวใหม่ๆตัวดีเข้าไปในร่างกายมันช่วยมันขจัด นะครับของเสียของมันออกเนี่ยมันก็ต้องการตรงนี้ นะครับแต่เมื่อใด ที่ น้ำมัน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 ตายปุ๊บเนี่ยเขาเรียกน้ำตายอย่างผมเนี่ยเขาเมื่อก่อนเนี่ยก็เรียนรู้กันมาแบบนี้นะครับเอาอย่างนี้ผมยกตัวอย่างอย่างปลากัดเนี่ยเขาไม่ยังมีเลยที่แบบว่าเลี้ยงเลี้ยงไปน้ำยังต้องเปลี่ยนเลยเป็นปลาที่ใช้ออกซิเจนต่ำมาก แต่ทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนน้ำเพราะมันก็มีเวลาของมันนะครับปลามันไม่โตแต่บางคนที่เขาต้องการให้มันไม่โตสมัยก่อนผมเลี้ยงปลากัดเก่งเนี่ยต้องการให้ไซส์มันอยู่เท่านี้แต่ต้องการต้องการกระดูกมันนะในระยะเวลาปีหนึ่งเนี่ยสองปี แต่ต้องการกระดูกมันเขาก็จะไม่เปลี่ยนน้ำปลามันจะไม่เปลี่ยนไซส์ อ่าแต่ถ้าคุณเปลี่ยนน้ำปุ๊บมันจะเปลี่ยนไซส์ทันทีเลยเพราะมันได้น้ำใหม่นะครับมันได้น้ำใหม่นะ ความเข้าใจของผมแบบนั้นนะประมาณนี้ทำความเข้าใจกันไปนะไม่รู้เข้าใจกันหรือเปล่านะหรือไม่ต้องคุยกันยาวๆไปเลยนะ ก็ประมาณนี้แหละเท่าที่ผมเท่าที่ผมเรียนรู้กับมันมาเรื่องน้ำนะผมถึงใช้มองเอา ถามว่าโอ้โหน้านี่แม่งเซียนเลยนี่หว่าระดับเทพเลยนี่หว่าไม่ไม่ใช่ โอกาสภาพผมก็มีบางครั้งแม่งเผลอใจลูกเผลอใจมันมีไงมันมีแบบเฮ้ยไว้ก่อนไว้ก่อนเรียบร้อยอีกสองวันลอย มันมีไม่ใช่ไม่มีเลี้ยงมาถึงทุกวันนี้ก็ยังมีที่แบบ เอาไว้ก่อน เฮ้ยยังได้อยู่แล้วมันก็คือรู้ทั้งรู้ว่าเฮ้ยน้ำมันหมดอายุของมันแล้วนะมึงควรเปลี่ยนแล้วนะ คือข้างบนนะมันใสแต่ข้างล่างเนี่ยมันมันมันเต็มไปด้วย เต็มไปด้วยเชื้อโรคแล้วแหละแต่ปลามันก็เริ่มปลาเนี่ยมันจะลอยให้เราเห็นเลย มันจะลอยขึ้นเหนือน้ำมันจะว่ายเหมือนมันไม่อยากว่ายอ่ะ น้ำใสจริงแต่มันไม่อยากว่ายคุณเคยเห็นไหมเออมันต้องมีคุณไปดูเหอะ เลี้ยงไว้สักพักจะเห็นเลยว่าน้ำแม่งใสจริงใสปิ๊งเลยอะแต่ปลาไม่ค่อยอยากจะว่ายเลยอาหารก็ไม่ค่อยอยากจะกินนั่นแหละเขาเรียกน้ำตายคุณต้องเปลี่ยนออกแล้ว นะครับก็ถ้าสังเกตน้ำตรงนี้เป็นก็ ก็ช่วยช่วยแบ่งเบาคุณได้ระดับหนึ่งตรงที่ว่าคุณก็ไม่ต้องไปถึงขนาดว่า ต้องไปวัดค่า เอช พี ต้องมีตัววัดค่านู่นค่านี่ค่านั่นคือผมไม่เคยใช้นะแต่ผมไม่เคยดูถูกอุปกรณ์วิทยาศาสตร์พวกนี้นะผมถือว่ามันเป็น มันเป็นเครื่องมือที่ที่ทำให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ย อ่าเช็คน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยแหละเป็นที่มาของค่า H พง เอช พี พี เอช อะไรพวกเนี้ยคือผมไม่ค่อยรู้จักหรอกแล้วผมเรียกไม่ถูกผมเรียกเป็นน้ำเป็นน้ำตาย นะครับถ้าน้ำมันเริ่มคือสายตาผมมันจะบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วมึงต้องเปลี่ยนแล้วนะมึงต้องเปลี่ยนแล้วปลามันไม่ไหวแล้ว อ่า แต่ถ้ามันยังอยู่ในในในเวทที่ผมมองว่าเฮ้ยตอนนี้ปลากำลังกินเลยผมจะโยนอาหารเยอะเป็นพิเศษ ช่วงที่มันกินได้เนี่ย โยนเยอะ อ่าผมหลังจากผมเปลี่ยนน้ำสักเจ็ดวันเนี่ยโอ้โหปลากำลัง alert เลยเช้ามาเนี่ยมันเห็นหน้าคุณไม่ได้เลยมันวิ่งเข้าหาเลยนะมันวิ่งเข้าหาคุณเลยมาโอ้โหออกันเต็มเลยเพื่อจะกินอาหาร ช่วงนั้นคุณให้เยอะหน่อย นะแล้วเดี๋ยวมันจะกิน drop ลงเรื่อยๆก็คือมันเป็นเรื่องปกติของมันด้วยที่ว่าเราเลี้ยงในที่จำกัด นะครับเลี้ยงในตู้ในอ่างอะไรแล้วแต่นะ หลายคนถามเข้ามาว่าระบบกรองผมเป็นไงเดี๋ยว ว่างๆผมจะมาทำให้ดูระบบกรองผมอะ ผมทำมาหมดเกือบทุกอย่างนะครับดีทั้งดีทั้งทั้งจนทุกวันนี้ปัจจุบันเนี้ยไม่ได้มีอะไรเยอะเลย นะครับผมเคยตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนหนึ่งไปแล้ว ผมมีแต่ผ้ากรองอันเดียว นะครับไม่มีอะไรเยอะแล้วผมทำอย่างนี้จริงแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่า ผมทำอย่างนี้จริงแต่ผมมีวิธีของผม เออด้วยการที่ว่าผมเลี้ยงมายาวนานผมเลยรู้ว่าอ๋อแค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องไปเยอะเสียตังค์เยอะทำไมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่กับทุกคนนะ เออ เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจดูน้ำไม่เป็นมันก็ตายหมดนะครับ มันก็น้ำเน่าตายนะครับ น้ำตายแล้วมันก็คือ พอหลังจากน้ำที่เขาเรียกว่าน้ำมันตายปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มี ไม่มีอะไรดีสำหรับปลาแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นน้ำเน่านะครับ อันนั้นน่ะคือ ปลามันก็ตายโดยปริยายดิ้งด่องกันไปตาม ตามสภาพน้ำนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีใครเซียนผมพูดอย่างนี้นะครับ บ่อปลาใหญ่ๆตายยกบ่อยังมีนะครับ เพราะฉะนั้น เราคุยกันตรงนี้คือคุยกันคุยกันเล่นๆดีกว่าแบ่งปันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเอาหัวข้ออะไรมาคุย แล้วก็มีเพื่อนบางคนนะครับ บอกว่าอยากให้ผมไลฟ์สดนะครับ อยากให้ผมไลฟ์สดจะได้ถาม กันจัดๆเลย เพราะว่ามีเพื่อนพี่ๆน้องๆเพื่อนพ้องน้องพี่หลายคนอยากถามตรงนั้น แล้วบางทีถามมาในคอมเมนต์เนี่ยนะครับ ใน YouTube เนี่ยมันช้ากว่าจะตอบนู่นนี่นั่นผมเข้าใจนะ แต่ผมเองอ่ะความรู้ผมไม่ได้เยอะและไม่ได้แน่นขนาดนั้น ผมผมก็ยังไม่กล้าว่า เดี๋ยวถ้าผมไปไลฟ์ปุ๊บเนี่ย นะแล้วผมไม่เคยไลฟ์ด้วย ถ้าไลฟ์ไปปุ๊บ ไอสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันจะถูกหรือผิดก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปไปสอนเขา หรือไปบอกเขาแบ่งปันเขาเอาไปทำแล้วก็ไม่ได้มันมันมันมีเหรียญเหรียญมันมีสองด้านอ่ะ ผมกลัวว่า ไอเหรียญด้านหนึ่งมันจะกลับมามา ถ้าเป็นถ้าผมบอกเขาไปแล้วเขาโอเค อ่ะคุยอย่างนี้แล้วกัน ผมบอกเขาไปแล้วเขาโอเค อย่างน้อยเขาก็เอาโอเค มันก็เป็นประโยชน์กับผม เขาก็อยากคุยกับผมอีก แต่ถ้าเขาบอกเขาไปแล้วนะแม่งไม่เห็นจะหายเลย หรือไม่เห็นจะดีเลย ก็มันก็เป็นเหรียญสองด้านแต่ถามผมอยากไลฟ์สดไหมผมก็อยากไลฟ์เดี๋ยวผมเรามาคุยกันแบบสดๆ คราวนี้ผมก็จะตั้งหัวข้อเอาแล้วก็อาจจะถูกจะผิดอะไรค่อยว่ากันข้างหน้านะเพราะผมตั้งใจอยู่หลายหลายทีนะว่าเออ ก็ก็ดีเหมือนกัน ผมไปนอนคิดนะกับคำกับที่พี่คนนั้นเขาว่านะแต่ก็เออมันก็ดีมันมันมันก็มีปฏิสัมพันธ์กันอีกแบบนึงก็ถามมา เพียงแต่ว่าอันไหนไม่รู้ก็อาจจะ อาจจะต้องอาศัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนที่อยู่ในช่องเนี่ยรู้ตอบเลยนี่นี่ก็มันมีคำถามหนึ่ง อ่า ไอเรื่องเกล็ดพองผมเพิ่งเห็นนะครับ แล้วมีพี่คนหนึ่งเขาเขาเข้ามาตอบให้เป็นช้อยยาวเลย เป็นวิธีการรักษา อ่ะโอเค ผมบอกแล้วไงผมอ่ะ กับปลาเกล็ดพองเนี่ยผมรักษามันไม่ได้นะครับ ผมก็เป็นบางตัวที่รอดนะครับ อ่า แต่น้อยน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยมากก็หนึ่งในร้อยอ่ะนะแต่พี่คนนี้เขาบอกวิธี ก็ผมยังขอบคุณเขาไปถือว่าเป็นโอเคเป็นเป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วเพื่อนๆบางทีเข้ามาดูเห็นคอมเมนต์เขาอันนั้นแหละ อย่างน้อยมันก็เป็นแนวทางให้ให้คนอื่นได้นะครับ เป็นแนวทางให้คนอื่นได้ เพราะผมบางทีผมหูถ้าผมรู้ทั้งหมดเนี่ย ผมก็ไปเป็นหมอปลาแล้ว <laughs> ไม่ได้เป็นหมอปลาไม่ได้หมอปลาก็อยู่เพชรบุรีนะเออ ก็คือจะต้องไปเป็นแบบกูรูเรื่องนี้แล้ววันนี้ผมไม่ได้ถึงขนาดนั้น ผมเป็นคนเลี้ยงปลาบ้านๆเลี้ยงปลาง่ายๆสไตล์นาโนเนี่ย เพราะฉะนั้น ข้อมูลที่มีอยู่ในหัวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นข้อมูลแบบพูดได้ง่ายแบบว่าเถื่อนๆดิบๆที่รู้มา ครูพักรักจำมาเป็นเฉพาะปลาบางกลุ่มบางชนิดนะครับผมจะรู้จักปลาก็ปลาหลักๆอย่างที่ทุกคนรู้จักแหละปลาทองปลาคาร์ปลากัดปลาหางนกยุงปลาอะไรพวกนี้ถ้าปลาแปลกๆอ่ามีคนหนึ่งพี่คนหนึ่งก็ปลาปอม ปอมมาดัวนะผมเคยเลี้ยงเลี้ยงครั้งเดียวเลี้ยงคู่เดียวแล้วเลิกเลี้ยงเลยนะครับเพราะว่าอ่าเป็นปลาที่ที่ผมรู้สึกว่าเลี้ยงยากแต่เป็นปลาที่สวยเป็นราชินีปลาเลยลายสวยมากนะครับชอบมาก นะครับแต่ว่าด้วยความชอบไปซื้อมาเลี้ยงแล้วมันมันพูดได้ง่ายเวลาชอบชอบสีเขาชอบ body เขาแต่เวลาเอามาเลี้ยง นิสัยของเขาการกินหรือว่าอะไรหลายๆอย่างมันไม่ตรงจริตเราเพราะฉะนั้นเลี้ยงก็ไม่มีความสุขผมถึงเลี้ยงคู่เดียวแล้วก็ ก็ไม่เลี้ยงเลยนะครับก็ตั้งแต่นั้นไม่เคยเลี้ยงเลยแต่ถามว่าเคยเห็นฟาร์มปอมบาดูเคยเคยเห็นแล้วมันก็ก็ละเอียดพอสมควรนะเป็นเป็นปลาที่ว่าใช้ความ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นปลาที่ใช้ความ ความ หรือการเลี้ยงเนี่ยต้องดีพอสมควรนะครับมาเลี้ยงแบบบ้านๆอย่างเราปลาพวกนี้อยู่ไม่ได้ปลาบางชนิดเลี้ยงบ้านๆอยู่ไม่ได้ผมบอกก่อนเพราะมันจะไม่สวยเต็มฟอร์มมันปลาพวกนี้อยู่ได้เพราะฟอร์มมัน แล้วจะสวยเหมือนเหมือนปลามังกรอ่ะ แต่ปลามังกรผมว่ามันยังง่ายกว่านะครับในบางมุมเพราะว่าปลามังกรเนี่ย มันชาร์จเหยื่อนิ้วมันกินเหยื่อสดนู่นนี่นั่นปลาปอมก็กินเหยื่อสดแต่ว่า อ่าเราต้องดูแลรักษามันเป็นนะครับแล้วก็ ถ้าดูแลมันไม่เป็นปุ๊บเนี่ยปลาจะไม่เต็มฟอร์มไม่โตด้วยเออแล้วก็โตช้าเป็นปลาที่แม่งโตช้าไม่ทันใจนะครับก็ แต่ไม่ใช่บอกว่าไม่น่าเลี้ยงนะเป็นปลาที่น่าเลี้ยงถ้าคนชอบก็ ต้องดูว่ามุมไหนใครชอบก็จัดไปนะครับอย่างช่องนี้ที่บอกว่าถ้าคุณชอบคุณจัดไปเลยคุณไม่ต้องมาถามใครนะครับอย่างผมเนี่ยถามผม ผมบอกว่าเออผมก็ชอบแต่เคยเคยลองแล้วไงมันรู้สึกว่ามันจริตเรามันไม่ใช่นะครับจริตเรามันไม่ใช่ก็ ก็ผ่านมาคู่เดียวทั้งชีวิตเนี่ยทั้งมาถึงตรงเนี้ยสามสิบกว่าปี ผมก็ซื้อมาแค่คู่เดียวเพราะว่าเลี้ยงแล้วมันไม่ใช่ก็ก็เลิกเลี้ยงไปอย่างอื่นก็ยังพอมีวนเวียนในมือปลาทงปลาทองเนี่ยวนเวียนไม่ขาดนะครับปลามังกรมังกรเนี่ยก็เข้ามาเรื่อยๆปลาหมงปลาหมอ ปลาหางนกยุงอะไรเนี่ยก็วนเวียนเข้ามาในมือไม่ขาดนะครับปลาส่งปลาสอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จังหวะช่วงไหนชอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นอย่างนั้นนะครับช่องเรามันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าคนอื่นเขาอยากเลี้ยงเลี้ยงเลยนะใครอยากเลี้ยงปลาอะไรอย่างช่องผมไม่บอกว่าสนับสนุนหมด ผมถึงบอกว่าเวลาคุณชอบคุณไม่ต้องไปถามใครนะคุณไม่ต้องไปถามใครว่า ปลางี้ดีเหรอปลางี้ดีไหมมันดีทุกปลาเพียงแต่ว่าคุณชอบจริงหรือเปล่าถ้าคุณชอบจริงคุณซื้อเลยคุณไม่ต้องถามใครเพราะทุกครั้งที่คุณเห็น คุณจะมีความสุขกับมันเพราะคุณชอบมัน ผมไม่ชอบ ให้ผมซื้อมาเลี้ยง มองความสุขมัน มันมันมันไม่ไม่ได้ความสุขอ่ะมันมันเห็นแล้วมันก็ ซื้อมาทำไมวะ อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าถามอย่างปลาปอมที่พี่คนนี้นะแนะนำให้เลี้ยงชอบไหมชอบเห็นแล้วมันสวยไหมสวยถึงต้องซื้อไงแต่เวลามาเลี้ยงปุ๊บรู้สึกมัน มันพิถีพิถันนะมันกินหนอนแดงมัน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 ต้อง พูดง่ายๆมันมันเป็นปลาที่ว่าเรียบร้อยจัดเป็นปลาที่แบบว่า อ่าไม่ชาร์จเหยื่อเป็นปลานิ่งๆว่าย คือมันมันเป็นราชินีปลาเออมันว่ายไปเรื่อยๆโชว์ body ของเขาไปเรื่อยๆเนี่ยนิสัยแบบนี้เรามองเราไม่ชอบเราชอบปลาที่มันเข้ามาชาร์จเหยื่อปลาหางยุงมันยังชาร์จเลยเอาคุณสังเกตดิคุณโยนอาหารไปปุ้ง โอ้โหมันวิ่งเข้ามาลุมตอมมาแล้วนั่นเนี่ยคือมันชาร์จเหยื่อมันยังรู้สึกว่าเออเฮียมันมันยังได้เห็นวิบวับวิบวับอะไรอย่างเงี้ยแต่ปลาปอมมาดูไม่ใช่ ปลาปอมมันจะว่ายเอื้อยเฉยแล้วคุณก็ต้องให้หนอนแดงเขาเขาก็มากินค่อยๆตอดกินไปนะครับแต่สีเขาสวยมากนะครับสีเขาสวยจัดแล้วมีหลายสีพอมาปัจจุบันนี้นะครับ โอ้ทำกันออกมาได้สวยมากเป็นหลายสิบสายพันธุ์เลยหลายสิบแล้วบีดกันออกมาจนแบบ พูดได้ง่ายบางตัวมูลค่านี่ไปหลักแสนแล้วมั้งไปหลักแสนหลักล้านกันแล้วมั้งก็ถือว่าเป็นปลาที่แพงอีกชนิดหนึ่งนะคลิปนี้ผมว่าคุยกันมายาวแล้วนะ ก็นั่งคุยกันนะโนวันนี้อาจจะไม่ได้สาระอะไรมากมายก็มาบอกมากล่าวกันนะครับเพราะว่าไม่ได้คุยกันหลายอาทิตย์นะครับเนื่องจากผมป่วยเข้าโรงพยาบาลไปนะครับคลิปที่ลงไปพวกคลิปปลาทองอะไรพวกนี้ คลิปที่ไป ฟิตวิลเลจนะก่อนที่ว่าผมจะเข้า admit ที่หมอนัดนะครับก็ ถ่ายไว้ก่อนนะครับก็มาลงนะครับก็ถือว่า อ่าอันนี้เป็นคลิปใหม่นะครับหลังจากผมกำลังพักฟื้นอยู่ก็ทำพยายามทำคลิปใหม่ขึ้นมาแล้วนะแล้วก็ไอ จะไลฟ์สดไม่ไลฟ์สดอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาไว้เราเรามาประชุมกันหมายถึงว่า <laughs> เรามาคุยกันก่อนว่าเออเฮ้ยจะจะจะทำช่วงไหนอาจจะเป็นวัน วันเสาร์ก็ได้เสาร์เย็นๆสักทุ่มหนึ่งเงี้ยทุกวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยคุยกันสักชั่วโมงหนึ่งประมาณเนี้ยคุยกันเล่นๆนะใครมีอะไรก็ เอามาแบ่งกันตรงนั้นดีกว่าเออคนนู้น คนนู้นมีอะไรคนนี้มีอะไรเอามาแบ่งกันดูแบ่งกันชมมันมันพอจะได้ไหมผมก็ยังไม่รู้ระบบมันนะว่าไลฟ์สดมันระบบเป็นยังไงแต่ว่า มีโอกาสเดี๋ยวจะทำให้อ่ะมีโอกาสเดี๋ยวทำให้แล้วก็ ไอ้พวกอ่าแล้วก็พวกคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยอ่าผมก็ตอบไปพยายามตอบนะเพราะว่าบางทีตอบช้าตอบเร็วอย่าว่ากันเพราะผมบางทีก็มีงานนะบางทีมีงานทำมันก็ ถ้าผมเปิดมาเจออะเด้งขึ้นมาปุ๊บผมจะตอบให้ทันทีเดี๋ยวนั้นแล้วบางทีตอบเช้าบางทีตอบเย็นบางทีตอบกลางคืนแต่ก็พยายามจะตอบให้หมดนะเพราะรักทุกคนอย่างที่ผมบอกช่องนี้มัน เดินมาได้ถึงตรงนี้นะครับมันแปดร้อยกว่าคนแล้วนะครับติดตามกันมาแต่คนดูเนี่ยเป็นแสนนะ คนดูคลิปเป็นแสนแต่ผมยังไม่ผ่านกฎสักทีนะเออผมยังมองว่า อ่าเอางี้ ผมก็เริ่มคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่องแบบนี้คือเขาต้องการคนพันคนมั้งถ้ากด YouTube นะคนพันคนนะครับถึงจะผ่านกฎนะครับผ่านกฎแล้วก็ไปสร้างรายได้กับเขาได้นะถามว่าผมอยากได้เงินเขาหรือไง ถ้าได้มันก็ดีนะมันอาจจะไม่ได้อะไรเยอะเท่าที่ผมมองนะคนดูคลิปผมก็ไม่เยอะ ร้อยสองร้อยมั่งพันหนึ่งมั่งสองพันมั่งสามร้อยสี่ร้อย มันก็คงได้ไม่กี่บาทหรอกแต่ว่าบางทีมันยังเอามาเป็นทุนซื้อ อาหารปลาซื้ออะไรพวกนี้ได้เราก็เหมือนกับไปเอาเงินเมืองนอกแม่งเข้าเมืองไทยบ้างอ่ะเอออย่าปล่อยให้มันเสียเปล่าผมคิดอย่างนี้นะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันลองมองดูถ้าใครสนับสนุนแชร์มันออกไป นะครับใครมีพี่บอกพี่ใครมีน้องบอกน้องตอนนี้ผมขาดอยู่ร้อยกว่าคน คุยอย่างนี้เลยขาดคนตามอีกร้อยกว่าคนมันจะครบพันคนแล้วนะครับผมก็จะเปิดสร้างรายได้ได้นะผมคุยผมไม่อายหรอกมันอาจจะได้พันสองพันอะไรเงี้ยก็ยังดีมาซื้ออาหารปลาเออเอาเงินเมืองนอกเข้ามา เพราะว่าไอ้ YouTube นี่ถ้าผมจำไม่ผิดกับเขาก็เป็นอยู่เมืองนอกถูกไหมเออเพราะฉะนั้น ก็เหมือนเอาเงินเมืองนอกเข้ามาไม่รู้อ่ะน้อยมากก็ ผมก็เอาอ่ะผมไม่ดูถูกเงินอ่ะนะอ่ะโอเคฝากพี่น้องเพื่อนๆไว้ตรงเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า นั่งคุยกันเรื่องอะไรหรือว่ากันไปหรือว่าคอมเมนต์มากันแล้วกันนะนั่งคุยกันนะโนอยากคุยกันเรื่องอะไรปลาอะไรถ้ารู้เดี๋ยวมาคุยถ้าไม่รู้ไม่คุยนะอย่างที่ผมบอกไม่รู้ไม่ไม่รู้มันจะคุยไปทำไมไงคุยไปแล้วมันก็เหมือนกับว่า เราไปเอาผมก็ต้องไปนั่งค้นคว้าอีกไปดูใน YouTube อีกดูใน ไอ้ Google ไปอีกว่าเฮ้ยไอ้ปลาอย่างนี้เป็นไงแล้วก็มาหลอกพวกคุณว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผมรู้มากผมแม่งเป็นกูรูผมยังบอกว่าบางอย่างผมยังถามคนในช่องอยู่เลยเออเพราะฉะนั้นผมบอกว่าเอาเท่าที่เรารู้รู้ก็คุยกันไม่รู้เราก็ อาจจะต้องอาศัยเพื่อนๆในช่องนี่แหละเป็นคนมาเติมเต็มตรงนี้ให้เพราะว่า หลายคนรู้หลายคนมีฝีมือหลายคนมี มีความรู้อ่ะอย่างผมมันต้องบอกก่อนผมโง่ผมเรียนมาน้อยนะครับผมมันเด็กภูทรจบป หก มันก็มีความรู้อยู่เท่านี้แหละนะครับเลี้ยงปลาพื้นๆ ก็ได้เท่านี้นะครับก็มาคุยกันส่วนมากก็คุยเอาฮาคุยสนุกนะครับแบ่งปันตรงที่พอจะรู้นะครับนะอาคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วโหยาวจัดนะครับ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณคนที่เข้ามาชมโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจด้วยนะครับอ่าเข้ามาชมกันเนี่ยนะครับก็โอ้โหผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะอ่าคลิปนี้ไว้เท่านี้จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า